รถกระบะ 4 ประตู อึดถึกทน แนะนำคันไหนไปดูกัน คันแรกเลย Toyota Hilux Vigo Double Cab 2.5e Prerunner TRD เกียร์ออโต้ปี 2014 ขาวๆ สวยๆ แถมล้อแม็กหล่อๆ เท่ๆ เงาๆ แบบนี้ ฟังก์ชันแจ่มแอร์เย็นเจี๊ยบ เอาไปเลยที่ 478,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนสบายๆ งวดละ 8,000 บาทเท่านั้น คันต่อมา Toyota Revo Double Cab 2.4 Mid เกียร์ออโต้ปี 2020 สีดำดุๆล้อแม็กพร้อมซิ่ง สมรรถนะล้ำๆ พร้อมฟังก์ชันทันสมัย คันนี้เอาไปเลย 718,000 บาท ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนงวดละ 11,000 บาทเท่านั้น หรือจะคันนี้ Toyota Hilux Revo 2.4G Double Cab Prerunner เกียร์ออโต้ปี 2018 สีเทาเงาๆ สวยๆ แบบนี้ มาพร้อมฟังก์ชันครบๆ แถมยังมีหลังคาแคลิบอยมาให้อีกด้วย ขนของหน้าฝนสบายๆ ไม่ต้องกลัวเปียก คันนี้เอาไปเลย 628,000 บาท ฟรีดาวน์ได้เลย ตกผ่อนงวดละ 11,000 บาทเท่านั้น สายเท่สายสปอร์ตก็ต้องคันนี้ Isuzu D-Max Cab C 3.0 V Cross M เกียร์ออโต้ปี 2020 คันนี้เลยแจ่มๆ โดนใจวัยรุ่น หล่อๆ สวยๆ แถมฟังก์ชันครบๆ รถบ้านมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง วิ่งน้อยวิ่งแค่ 50,000 กว่าโลเท่านั้น เอาไปเลย 838,000 บาท ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนงวดละ 15,000 บาทเท่านั้น รถของเราทุกคันมั่นใจได้รถสวยคุณภาพดี ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำ รับประกันระบุในสัญญาซื้อขาย ไม่ว่าจะคันไหนก็มั่นใจได้แน่นอน เพราะเราคัดแต่รถสวย และใครเล็งคันไหนอยู่อย่าคิดนานรีบทักมาด่วน